ไงบ้างครับผม
เอ่อไม่ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีปัญหา
เอ่อแค่เอ่อ อย่างเดียวคือคือเอ่อคิดว่าเป็นร้อนในอ่ะเออเออ
ร้อนในอ๋อเป็นกี่วันแล้วเนี่ยอืม
ครับเป็นสัก สองสามวันแล้วครับ ทำให้ทานทานข้าวลำบากนิดนึง
ได้ ได้เดี๋ยวขอหมอดูหน่อยนิดนึงแล้วกันนะ
ครับ
ไม้กดลิ้นนิดนึง แล้วมีเจ็บคอข้างในด้วยไหมยังไม่มีนะครับแล้วอ้าปากนะ
ไม่มีครับ
ดูในคอนิดนึง กระดกลิ้นขึ้นนะครับผม ก้มหน้าลงนิดนึง ยิ่งบวมมันยิ่งกัดโดนเรื่อยๆนะอาจจะยังไม่เจ็บมากขึ้นจริงๆข้างในมันเริ่มมีภาวะร้อนแล้วนะเป็นตุ่มๆเยอะต้องพยายามดื่มน้ำให้เยอะขึ้น
อ๋อเหรอครับ
ใช่จิบน้ำบ่อยๆก็ได้ทำให้มันเรียกว่าคลายความร้อนออกมาได้ง่าย
ครับมันจะทำให้แบบเจ็บคอมากขึ้นใช่ไหมถ้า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 
มีโอกาสนะเพราะคอเริ่มแดงๆแล้วนะเดี๋ยวหมอจะจัดยาเป็นยาป้ายปากให้นะครับเราจะให้ยาช่วยละลายเสมหะเอาไว้เพื่อลดอาการ
อ๋อโอเคครับ ครับ ครับผม
เหนียวในคอให้
ได้ครับ
เรา V หก เท
มียาอะไรที่ทาให้ช่วย
ม แก้ปวดเหรอเอาได้เลย
ครับคือคือตอนคิดว่าตอนนี้ทุกคน
น่าจะเป็นเยอะเห็น
ปวดกันทุก
<laughs> ใช่
เมื่อกี้เต้นกันเพียบ
คนใช่ไหม
ครับเจอวันวันแรก
เลย <laughs> ได้เดี๋ยวหมอจะจัดตัวนี้ให้เนอะ
<laughs> ครับผม
จะมียาป้ายปากให้
ครับ
แล้วก็มียานวดให้
ครับ
เอายากินคลายกล้ามเนื้อหน่อยไหมจะได้ช่วยลดการ
เอ่อได้ครับครับ
ตึงๆได้เลยเราไม่แพ้ยาใช่ไหมเทม
ไม่ไม่แพ้ครับ
งั้นหมอจัดยาคลายกล้ามเนื้อเพิ่มไปให้ด้วยนะ
ครับผม
เอาละเรียบร้อยเดี๋ยวฝากรีบขึ้นต่อเลยนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีคร
ค่
ครับ
ับจะไปไปซ้อมต่อ
ะ
ครับผม